สวัสดีค่ะชาวธาตุลมผู้ที่อยู่ในสถานการณ์ความรักที่ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นมีเกณฑ์ที่จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่มันจะพัฒนาดีขึ้นไปมากกว่านี้ไหมเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันของคุณกันก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะได้ Ten of Wands เนาะ Ten of Wands เนี่ยมาบอกว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเกิดความรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้อยู่ในช่วง อาจจะถึงจุดอิ่มตัว เกิดความรู้สึกเหนื่อยแล้วก็หน่ายในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เกิดความรู้สึกท้อใจเบื่อหน่ายเนาะ และไพ่ใบต่อมานะคะได้ Page of Swords หัวกลับนะคะ Page of Swords หัวกลับเนี่ยมาบอกว่า คุณเนี่ยอาจจะกำลังรู้สึกต่อต้าน กับความคิดความรู้สึกของตัวเองอยู่นะคะ อาจจะเป็นในทำนองที่ว่าใจหนึ่งก็อยากที่จะไปต่อส่วนอีกใจหนึ่ง ส่วนอีกความคิดหนึ่งมันก็บอกให้จบให้เลิก ให้หยุดติดต่อประมาณนั้นเนาะ และไพ่ใบต่อมานะคะได้ Two of Wands เนาะ Two of Wands มาบอกว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะดีลกับคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนนะคะ เป็นคนแดนไกล คนที่ไม่ค่อยจะได้เจอกันสักเท่าไหร่นะคะ คุยกันแป๊บก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเองอะนะคะ อาจจะเป็นคน ต่างชาติต่างแดนนะคะ เป็นคนแดนไกล บางคนบางท่านเนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยได้สื่อสารกันเนาะ เพราะว่ามันได้ไพ่ Three of Pentacles นะคะ ไม่ค่อยได้คุย ไม่ค่อยได้สื่อสารกัน ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันนะคะ หรือบางคู่เนี่ยไม่ค่อยอยากจะคุยกันด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่า 1. ไม่มีเวลา มาคุยกัน 2. เป็นรักที่มีปัญหาในเรื่องของระยะทางประมาณนั้นเนาะ บางคนบางท่านนะคะ ได้แต่ ส่องดูชีวิต ส่องดูเรื่องราวกันทางโซเชียลเนาะ และไพ่ใบสุดท้ายนะคะได้ The Star หัวกลับเนาะ The Star หัวกลับเนี่ยมาบอกว่าที่ผ่านมาหลายๆท่านเนี่ยค่อนข้างคาดหวังในความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างมาก คิดว่ามันมีโอกาสที่จะพัฒนาแน่นอนนะคะ ค่อนข้างมีความหวัง แต่ปัจจุบันนี้ดูเหมือนว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะมีการลดความคาดหวังของตัวเองลงมานะคะ หรือไม่งั้นก็คุณ เกิดความรู้สึกว่า ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันดูไม่ค่อยเห็นทางไปต่อเลยนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยคุณต้องประคับประคองอยู่ฝ่ายเดียวต้อง ทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้อยู่ฝ่ายเดียวส่วนในตัวเขาคนนั้นดูเหมือนไม่รับไม่รู้อะไรเลยประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับสถานการณ์ปัจจุบันนี้เนาะ ไพ่ของเขานะคะได้ The Justice เนาะ Justice เนี่ยมาบอกว่า เขาคนนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างมีความ เชื่อมั่นในใจตัวเองสูงนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะยึดมั่นในความคิดของตนเป็นใหญ่เนาะ ความรู้สึกที่มีต่อสถานการณ์ปัจจุบันของเขาคนนี้ตอนนี้นะคะเขา ประมาณว่าเขาค่อนข้างที่จะมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองแล้วก็ยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิดแล้วก็ในสิ่งที่เขาพูดออกไปอะนะคะ ก็ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราจะเดินออกมาจากเขาเนี่ย ก็มีเกณฑ์ที่เขาจะปล่อยให้เราเดินออกไปจากชีวิตแล้วเขาเลยเนาะ แม่หมอมองว่าอย่างนั้นนะ เหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์อะไรสักเท่าไหร่อะนะคะคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ยนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแล้วคุณล่ะคิดอย่างไรบ้าง ไพ่ของคุณนะคะได้ Eight of Cups เนาะ Eight of Cups เนี่ยมาบอกว่าคุณค่อนข้างที่จะ รู้สึกผิดหวังในตัวเขาคนนั้นคุณรู้สึกผิดหวังในความรักนะคะเกิดความเบื่อหน่ายแล้วแหละเนาะซึ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะมีการพยายามมามากมายนะคะแล้วก็ ในตอนนี้เหมือนอารมณ์ประมาณว่าคุณน่ะ รู้สึกผิดหวังในตัวเขาคนนั้นคุณอาจจะ มองเห็นนะคะสัมผัสได้ว่าเขาคนนี้ ไม่ค่อยจะแคร์คุณสักเท่าไหร่ไม่ค่อยจะแสดงออก ในสิ่งที่คุณอยากจะให้เป็นคุณค่อนข้างรู้สึก ผิดหวังแล้วก็เบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆที่ มันเกิดขึ้นที่มันเป็นมานะคะ หลายๆท่านเนี่ยไม่อยากจะ อยู่กับสถานการณ์ไม่อยากจะอยู่กับปัญหาเดิมๆแล้วไม่อยากจะให้มันเกิดปัญหาเดิมๆแล้วอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะได้ Six of Pentacles หัวกลับเนาะ Six of Pentacles หัวกลับเนี่ยมาบอกว่า หลายๆท่านเนี่ยไม่อยากจะเจอกับเรื่องราวเดิมๆปัญหาเดิมๆนะคะที่ อาจจะเป็นในเรื่องของการมีบุคคลที่3เนาะเข้ามาในความสัมพันธ์หรือเป็น เรื่องของการที่เขาเนี่ย ให้ความชัดเจนกับเราไม่ได้นะคะจะกี่วันเดือนปีจะกี่ครั้งจะกี่เดือนเนี่ยเขาก็ยังให้คำตอบเราเดิมๆเขาก็ยังมามาหายหายเข้าเข้าออกออกในชีวิตเราประมาณนี้เนาะ และไพ่ใบต่อมานะคะได้ Five of Pentacles เนาะ Five of Pentacles เนี่ยมาบอกว่าเร็วๆนี้มันจะมีคนใดคนหนึ่งนะคะที่จะมาตามง้อ จะมาตามติดต่อ จะมาตามประมาณว่าตามเคลียร์ใจอะนะคะ ซึ่งแม่หมอมีความรู้สึกว่าคนที่จะมาตามเคลียร์ใจมาตามติดต่อเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายเขานะคะที่จะมีการ action อะไร action อะไรไปมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะมีการคุณจะได้รับข่าวบางอย่างจากเขาอะนะคะ และไพ่ใบต่อมานะคะได้ Five of Cups เนาะ Five of Cups หัวกลับนะคะมาบอกว่า คนโสดหลายๆท่านไม่ใช่คนโสดเนาะ ผู้ที่อยู่ในสถานการณ์ความรักที่ไม่ชัดเจนเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ค่อนข้างมีความผูกพันค่อนข้างมีความรู้สึกดีนะที่ยังหลงเหลืออยู่ ถึงแม้ว่าคุณจะยังรักเขาอยู่ก็ตามแต่ว่า ความเจ็บปวดความรู้สึก เสียใจเนี่ยมันก็มีมากกว่าความรู้สึกรักใคร่ประมาณนั้นนะคะ สิ่งที่คุณอยากจะบอกเขาก็คือว่า คุณน่ะรักเขานะ ค่อนข้างที่จะผูกพันกับเขามากเลยแหละแต่ว่า ถ้ารักแล้วมันเจ็บถ้ารักแล้วมันต้องทนอยู่กับปัญหาเดิมๆ ต้องเจอกับเรื่องเดิมๆต้องเจ็บแบบเดิมๆเนี่ย คุณก็ขอจบความสัมพันธ์ดีกว่านะคะคุณอยากจะบอกเขาแบบนี้ และไพ่ใบต่อมานะคะได้ Six of Swords เนาะ Six of Swords เนี่ยมาบอกว่าหลายๆท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะผ่านอุปสรรคผ่านปัญหานะคะทั้งทุกข์แล้วก็สุขมาด้วยกันตั้งมากมายเนาะที่ผ่านมาเนี่ย มันตราตรึงอยู่ในจิตใจอะนะคะ มันไม่ใช่แค่ว่าความรู้สึกหลงความรักใคร่แบบ ชั่วคราวอะนะคะแต่มันเป็นความสัมพันธ์แบบว่า อาจจะรู้จักกันมานานนะคะสำหรับ ชาวธาตุลมเนี่ยแล้วก็ วนเวียนอยู่ในชีวิตกันเนี่ยหลายครั้งแล้วนะคะ แล้ว มันค่อนข้างเป็นอะไรที่ตัดยากนะคะ และไพ่ใบต่อมานะคะได้ Eight of Swords เนาะ Eight of Swords เนี่ยมาบอกว่าหลายๆท่านเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะเลือกจบความสัมพันธ์เลือกจบกับปัญหาเก่าๆที่มันคาราคาซังอะนะคะ บ่วงอะไรต่างๆนะคะที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นคำสัญญาของเขาหรือว่าการกระทำอะไรบางอย่างทุกๆอย่างของเขาที่ผ่านมานะคะ สิ่งที่เขากระทำกับคุณเนี่ยคุณจะสามารถ ตัดบ่วงนี้ได้ คุณจะสามารถ ลืมเขาได้นะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนาะก็มีเกณฑ์ที่ว่า หลายๆท่านเนี่ย จะเลือก ตัดจบความสัมพันธ์กับคนนี้นะคะ เพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ สรุปนะคะ ก็ขอสรุปเลยเนาะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะ มีการตามง้อตามคืนดีกันเกิดขึ้นนะคะ ตามเคลียร์ใจนั่นแหละเนาะแต่จะมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่จะ ปฏิเสธไม่อยากที่จะไปต่อ ขอให้มันจบเพียงเท่านี้ประมาณนั้นนะคะ ถ้าต้องเจอกับปัญหาเดิมๆ ต้องกลับไปเป็นแบบเดิมที่มันไม่ชัดเจนที่มันดูเหมือนดูมองไม่เห็นทางไปและฉันต้องเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ย ฉันขอไม่ไปต่อ ขอให้มันจบเพียงเท่านี้นะ ประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็คือสถานการณ์นะคะของชาวธาตุลมผู้ที่อยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนาะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่เนาะ สวัสดีค่ะ